เหนียวดิ ไหน กระทิงเลยมั้งเนี่ย กระทิงเลยอ่ะ โอ้โหต้องอย่างนี้เนี่ย
กระทิง
เนี่ยท่านผู้ชม แม่ นี่มันต้องอย่างนี้ นี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห กินทีแรกก็รอกลืนเลยอ่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ในช่วงบรรยากาศยามเย็นนะผม ก็วันนี้มาเนี่ย มาหาตกปลา เอ้ย มาหาตกกุ้งฮะ เนี่ย พรานพีทเลี้ยวลงแล้ว พรานพีทมาดูหมายไว้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน แถวๆตรงนี้ละ เดี๋ยวเราดูด้วยกันเลย เดี๋ยวผมถึงหมายแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมอะ มาท่านผู้ชม โอ้โห หมาย ผมมองดูว่าสวยอยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวพาดูหมายกันก่อน ตรงนี้มันเป็นใต้สะพานมันขาดนะฮะ เนี่ย นี่ท่านผู้ชม น้ำมันแทงด้านใต้นะ เนี่ย ตรงฝั่งตรงกลางนี่ มันจะเป็นท่อลอดนะ อุ๊บ หมายนี่เดี๋ยวพาดูหมายก่อนเลย มาครั้งแรกกันนะฮะ ดูครับผม น้ำตรงนู้นน้ำไหลลงก็น่าจะเข้าท่าอยู่ นี่ฮะ ตรงนี้ นี่ฮะ อบต. บอกว่าตรงเนี้ยแจ๋วเลยเนี่ยฮะ เนี่ย นี่ ดูน้ำมันไหลฮะ เนี่ย นี่ โห อบต. บอกเลยตรงเนี้ยหย่อนได้เลยฮะ ตรงนี้ ผมว่ากุ้งก็น่าจะมาอยู่แถวๆตรงนี้ด้วยนะฮะ ไม่ต้องตีไกลแล้วเนี่ย ตามหินแตกหินอะไรครับผมเนี่ย เนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นเนี่ยครับผม นี่ เป็นช่องน้ำอะ ทีนี้น้ำมันแทงขาดนะผม โอ้โห สุดยอดอะ อ่ะ ไป เดี๋ยวผมขอจัดเตรียมพื้นที่นะ
อ้าว มาตัว อันนี้ โดนเฉยท่านผู้ชม ดิ้น ฮะ นี่ โอ้ แหยงหมู ดงแหยงหมูเลยท่านผู้ชมนี่ <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอดอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ไอ้หลังนั้นแลบเกลือนกระดึงดื้อๆ ดึกอีกแล้วเนี่ย จะเอาอีกแล้ว อ้าว โดนอีกแล้ว โอ้ แหยงหมู ดงแหยงหมูทั้งนั้น <laughs> โอ้ ดูเลยกินแต่ละตัวท่านผู้ชม กลืนหมด <laughs> เบ็ดเทียตัวเทียตัวเลยท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> โอ้โห ดงแหยงหมูแท้ๆ อย่างเงี้ย ไง อ้าว มาแล้วไง <laughs> โดน <laughs> เอาให้ดูก่อน โอ้ นี่มันดงแหยงหมูเลย นี่ครับผมท่านผู้ชม <laughs> แหยงหมูอีกแล้ว ไม่ได้ไปไหนกันเลยเนี่ย มองแล้วเดี๋ยวได้ย้ายหมายมั้งเนี่ย ไปนาน้อยดีกว่า มองแล้วไม่ได้เรื่องแล้ว เดี๋ยวลงอีกสักทีสองที เบ็ดจะไม่เหลือแล้วเนี่ย เนี่ย ลงเอาแล้วเนี่ย เอา โอ้ ดูดิ เอาหรือจะเอาไอ้แหยงหมูวะ เอา <laughs> ท่านผู้ชม ดูดิ เอา เนี่ย เดี๋ยวจัดเลยแหยงหมูนี่แหละ มองแล้วเนี่ย เอา <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจัดเลยเนี่ย เดี๋ยวลงเนี่ย เนี่ยหลังเดียวนี่แหละ แม่ง โอ้ แสดงว่ามันดงมาเลยเนี่ย พีทระวังเหยียบมันนะ อยู่หรือมั้งเนี่ย นี่ <laughs> เอาอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย ดงแหยงหมูจริง <laughs> โอ้ ลงเป็นกิน ลงเป็นกิน เอา โอ้โห ดูเถอะ หมดอะ อย่างเงี้ยเบ็ดอะ มีเหลือแล้วเนี่ย <laughs> แจ๋วท่านผู้ชม <laughs> กี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ย ลายเป็นเสือ อ่ะ ไปลงต่ออีก เราจะย้ายหมายด้วยกันนะทีนี้ <laughs> มีแต่ปลาแหยงหมูกินนะผม <laughs> โอ้ เจ็ดตัวผมเนี่ย หมายเดียวเกือบๆ ชั่วโมงนู่นเนี่ย กินติดมั่ง กินลากติดหินมั่งอะไรมั่ง เบ็ดเสียไปเยอะเลยฮะ ก็เดี๋ยวเราย้ายหมายกัน เดี๋ยวเราดูปลากันหน่อย ก่อนย้ายหมายฮะ นี่ครับผม อันนี้ นี่ ดูแหยงหมูเนี่ย <laughs> ว่าแต่ละตัว นี่ เนี่ย นะ พรานพีทกำลังขึ้นมาอีกแล้ว นู่นนะ พรานพีทก็ขึ้นมาอีกสองตัวเนอะ เนี่ย กำลังเก็บของนะฮะ ไป เราย้ายหมายกันเลย โอ้ ท่านผู้ชม มาหมายใหม่ เอาเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> ตัวอะไรไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูดิ เนี่ย นี่ สงสัยแหยงหมูใช่ไหมเนี่ย มองได้ป่ะ น่าพลาด พีทมา ลงมา มาดู นู่นน่ะ อะไรอ่ะ คืออะไร อู้ แรงด้วย เฮ้ย ปลาหนีแล้วดิ เฮ้ย กระทิงเลยมั้งเนี่ย กระทิงเลยอ่ะ โอ้โห ต้องอย่างนี้เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม แม่ นี่มันต้องอย่างนี้ นี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห กินทีแรกก็รอกลืนเลยอ่ะ สุดยอดแล้ว เนี่ยมันต้องอย่างนี้ แม่ นี่ โอ้โห อย่างนี้เลย มันต้องอย่างนี้ เอา โอเค ไป เดี๋ยวดูกันต่อเลย โอ้โห มาถึงเอาเลยอ่ะ ไม่พอ 5 นาที นั่นไง <laughs> ไหนมาดูดิ โอ้โห ติดอย่างนี้ นี่เลย นี่นะท่านผู้ชม นี่ อะไรกัน คันไหน นี่ ดึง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 นี่ เอา เดี๋ยว จัดไป ดูต่อเลย ท่าทางไม่รอด เงียบ อ้าว นั่นไง โอ้โห ไม่เหลือท่านผู้ชม นี่ ดึง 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 ดึงอยู่ โอ้โห นี่ <laughs> โอ้โห หมุน เรียบร้อยครับผม โอ้โห ตรงนี้แต้ม 3 แล้วฮะ อ่ะ โอเค ไปดูต่อ อ้าว ไอ้ห่าแหยงหมู ติดมาเฉย <laughs> โอ้โห มันติดอยู่นานแล้วเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ ตัวที่เท่าไหร่นะ แต้มเท่าไหร่ 4 <laughs> โอ้โห ดูมันกิน <laughs> ตัวใหญ่ ดูนะ <laughs> เบ็ดใหญ่ฝ่าปากยังกินเข้าไปได้ ดูนะ สุดยอดแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ย เอาแล้ว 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 นี่เอาอยู่ อยู่ นี่เอาอยู่ ตัวอะไรน่ะ มา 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 โอ้ เอาเรื่องอยู่อย่างเงี้ย ได้อยู่ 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 ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย แหยงหมูอยู่ หมูเหรอ ฮะ แหยงหมูไหม แหยงหมูอยู่ โอ้ย กินแรงเท่าไหร่ โอ้ <laughs> นี่ครับผม โอ้ แต่ตัวสวยๆ เลยอะ แหยงหมูนั่นน่ะ โอ้ อย่างอ้วนน่ะ ดูพุง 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 ดูพุงฮะ สุดยอด เอา ไป โอเค ดูต่อ คันนู้นก็เอา เอาคันไหนก่อน คันนี้ก่อนไหม อุ้ย โอ้ เอา แจ๋ม นี่ครับ โอ้โห โอ้ โอ้ พรานพีทไม่อยู่พอดีเลย นี่ฮะ โอ้ย ท่านผู้ชม โอ้ นี่ สุดยอดอีกแล้ว ปลากระทิงมาสองตัวแล้วนะฮะท่านผู้ชม ไอ้หลังนี้เป็นอะไรมัน อุ้ย เอาแล้วท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย อุ้ย นั่นไง โอ้ย กินไวเกินท่านผู้ชม โอ้โห ลงแป๊บเดียวนึงอะ นี่ <laughs> โอ้โห ว่าแล้วดึงดึกดึกดึกอยู่นี่ท่านผู้ชม โอ้ มาดีจริงๆ เลย นี่ นี่ฮะ โอ้ สุดยอดตลอดเลย โอ้ กิน <laughs> กินดีตลอดเลย โอ้ เอา ดูต่อเลยท่านผู้ชม นั่นไง แหยงหมูว่าแล้ว นี่ฮะท่านผู้ชม <laughs> แหม นี่ เดี๋ยวให้ชัดก่อน ไอ้เลย โอ้โห ตัวลายเป็นเสือเลยผมเนี่ย วันนี้หลายตัวแล้ว อ่ะ ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานด้วยกันนะ นี่ครับผม วันนี้ โอ้โห แหยงหมูล้วนๆ เลย แทบจะล้วนๆ เลยนะ มีกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวลองนับดูก่อน แหยงหมูกี่ตัว
9 10 11 12
12 ตัว 13 ตัวปลากระทิงผมเนี่ยท่านผู้ชมแม่ สุดยอดเนี่ย นี่ ต้มปลากระทิงนี่เข้าท่าเลยเนี่ยโอ้โหนี่ ถ้าตัวใหญ่ๆนะแจ๋วเลยท่านผู้ชมเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะโหสุดยอดนี่ ตัวลายเป็นเสือเลยฮะ <laughs> นี่ครับผมเนี่ยผมว่าไข่มันไข่แน่นอนเนี่ยท้องยานเลยเนี่ย ไม่ อ้วนทุกตัวนะไข่แน่นอน เอาก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม